สวัสดีครับทุกๆคนนะ วันนี้ขอนำทุกๆคนนะครับ มาดูเบื้องหลัง ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งเป็น นักข่าวชาวรัสเซียนะครับ มาถ่ายทำ เกี่ยวกับพวกอาหารนะครับอาหารต่างๆที่มีจำหน่ายในงานนะครับ แล้วก็ผม ได้ถ่ายทำเบื้องหลังนะ ให้ นำให้ทุกทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมได้เก็บภาพ บรรยากาศเบื้องหลังและก็ความรู้สึกของ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่เขาได้ชิม รสชาติของอาหารไทยๆหลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็ นำภาพ ไปออกทีวีออกอากาศที่ประเทศรัสเซียนะครับเพื่อเผยแพร่ให้ชาวรัสเซียนะครับได้ดูได้ชม ว่าอาหารไทยนะฮะ มีความอร่อยและก็เลิศรสอร่อยสักแค่ไหนนะครับ นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่เขาเดินทางมาจากประเทศรัสเซียมาเที่ยวที่เกาะสมุยหรือที่ที่ไหน ในประเทศไทยนะครับ ทำให้เขาต้องการที่จะชิมอาหารไทยนะครับนี่ครับที่เขากำลังชิมอยู่นี่คือปฏิกิริยาที่เขาชิม แมลงทอดนะครับที่มีขายอยู่ทั่วไปในงานนะครับ ดูแล้วโอ้โหเขา พูดคุยแล้วก็ก็ อธิบายด้วย ที่เขาถ่ายทำเป็นสารสารคดีนะครับที่จะออกอากาศในประเทศรัสเซียนะครับ ขอกราบขอบพระคุณ สมุยไอแลนด์ทัวร์นะครับ ที่สนับสนุนการทำงานของผมนะครับขอบพระคุณมากนะครับ